เดี๋ยวมาถึงปิดเลย We crash 'cause we both know how this ends. A clock ticks till it breaks your glass and I drown in you.
เข็มดูเข็มขัดก็รู้ ใช่เปล่า ใช่เด็กและวินิตบางเขนหรือเปล่า 3 4ไก่ย่างพระราชวัง ไก่ย่างพระราชวังสาบานเมื่อมือ มันกำลังจะถูกเสียบจ้ามันกำลังจะถูกเสียบอ่ะเสียบทวารซ้าย เสียง เสียงเสียงเสียงแมนอ่ะเสียงแมน เสียบทวารขวา เสียพระไทยจริงๆอ่ะเสียพระไทยจริงๆปรบมือหน่อยปรบมือ อ่ะพร้อมกันพร้อมกัน ถ้าเสียงกรี๊ดดังขนาดนี้ ก็มีอยู่สองเรื่องหนึ่งเพื่อนรักกับสองหนึ่งเพื่อนรู้สึกว่าอิจฉา เตรียมตัวอ้าวมือลงมือลง3 4ตาดาดำ ตาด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 าอกอก ใช่ใช่ สุภาพสตรี นะฮะสุภาพสตรีก็แถวสุภาพสตรีก็แถวฮะเจอผู้หญิงอย่างนี้ คิดถึงเมื่อ สมัย 50 ปีที่แล้วน้องๆหลายคนเกิดไม่ทันเพลงนี้เพลงจะมีอยู่ว่า โอ้โห เหมือนตัวอย่างมาก
ทำได้เหมือนตัวอย่างมากนะครับอ่ะ ข้างๆน้องเลยครับถ้าพร้อมแล้ว3 4นางปวดเป็นบ่าวทุกที เป็นบ่าวทุกทีแต่ก็มีได้นำพา บุญเมียชอบกัดสาลี่นางปวดเงินมีแต่ก็มีได้นำพา นางเย็นโดนสาลี่ตบนางปวดสลบแต่ก็มีได้นำพาแต่ก็มีได้นำพาขอเสียงปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ สองคนพร้อมกันเลยครับสองพร้อมกันเลย
เป็นบรรยากาศ ขึ้นรถไปเริ่มชมเขาใหญ่แล้วนะครับ สนุกสนานทีเดียว